กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนล กับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขผู้เก่าผู้เดิมรายงานโตพี่น้องเช้านี้เนาะค่ะ มาในกลุ่ม LINE VIP ของเจฟองเบียร์มาฝากมาตอนแล้วก็โค้งสุดท้ายอาจารย์ดุยพลันเนาะค่ะพี่น้องคะ นำมาฝากมาตอนในคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องเป็นเพียงข้อมูลและแนวทาง มักกะตามขัดใจกะปล่อยผ่านเนาะค่ะบ่มีไผรู้ว่าเลขสิออกอิหยังพี่น้อง ก่อนสิเข้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เป็นกำลังใจให้แอดลัดดากันเนาะค่ะพี่น้อง เข้าไปเบิ่งข้อมูลกันค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ
มาเริ่มกันที่อาจารย์ดุยพรันเนาะค่ะพี่น้อง 092 098 071 992 902 908 971 901 170 เน้นเน้นบน 98 92 71 01 80 02 เครื่องหมายดอกจันคือตัวเน้น ล่าง 92 02 78 70 มาต่อกันที่เลขศาลเจ้าเนาะค่ะ เม็ดเดียวคือเก่า60เนาะค่ะพี่น้องกลับนำเนาะค่ะพี่น้องคะ ตามต่อกันที่แอดนางฟ้าใจเกินร้อยเนาะค่ะ แนวทางล่างเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องคะ15 05 06 64 65 เบิ้ล55 66 64 กับ65นี่คือเน้นหนักๆเด้อพี่น้องงวดที่ผ่านมาให้79ออกข้างบนเนาะค่ะพี่น้องคะ ตามต่อกันที่แนวทางบนเพิ่นขันพี่น้อง 07 72 87 เน้นเน้นหนักหนักๆ 16 18 618 672 677 687 987 ปิดท้ายกันที่รัฐบาลไทยของเจฟองเบียร์เนาะค่ะพี่น้องคะฟันที่ 7 ค่ะ 72 70 73 เม็ดเดียว 71 517 เนาะค่ะ 873 278 แนวทางเจฟองเบียร์หลุดมาจากกลุ่ม VIP ผู้ใดยังเป็น FC ของเพิ่นกะ จัดจานเนาะค่ะพี่น้องคะฝ่าวส่งการบ้านเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางก็มีเขามีหลุดเป็นเรื่องปกติของดวงแต่ละบุคคลเนาะค่ะพี่น้องคะ กะขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกอาจารย์ทุกสำนักขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชม แนวทางคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องคะขอให้ทุกคนมีความสุขกับตัวเลขและก็มือเฮ็ดงานเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ